สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีเมษหรือลัคนาเมษในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคม 2563 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ใน channel ของ Nillaya Tarot นะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ Line Better English นะคะ สั่งครีมน้ำหอมเพื่อเสดึงดูด นิลยาชามมิ่งเข้ามาได้ที่ @krd1771w นั่นเอง โอเค เราลองไปดูอัปเดตพลังงานในช่วงของปักหลังพฤษภาคมเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับเรื่องราวความรักของชาวเมษเนี่ยช่วงนี้น่าจะต้องพยายามนะคะ ประคับประคองอารมณ์นะคะ ความรู้สึก นะคะในช่วงนี้มากๆเลยนะคะเพราะว่ามี1นะคะความใจร้อนนะคะความหัวร้อนความโกรธนะคะ2การทะเลาะเบาะแว้งนะคะการ3ก็คือ การใช้คำพูดนะคะที่รุนแรงใส่กันนั่นเองนะคะในช่วงนี้ อากาศร้อนอยู่แล้วนะคะพยายามที่จะลด ความร้อนแรงตรงนี้ลงไปหน่อยก็จะดีนะคะเพราะว่า รู้สึกว่าจะค่อนข้างที่จะร้อนแล้วเครียดด้วยนะคะคือโกรธ ทะเลาะแล้วก็เครียดด้วยนั่นเอง นะคะมีคนนึงนะคะก็คือใจร้อนมากๆเลยนะคะอาจจะมีความโกรธโมโหแล้วก็มีเรื่องที่ทำให้ต้อง ทะเลาะเบาะแว้งกันได้เหมือนกันนะคะแล้วก็อาจจะแบบเรียกว่าทะเลาะรุนแรงเลยก็ได้นะตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็แบบพอทะเลาะเสร็จอีกคนนึงก็อาจจะ เดินหายไปเลยนะคะหรือว่าแบบถอยหลังเดินออกไป ไม่อยาก ที่จะทะเลาะต่อแล้วอะไรเงี้ยนะคะทำให้อีกคนนึงก็รู้สึกว่า ยืนงงๆอยู่เหมือนกันว่าโอเคมันอะไรกันแล้วก็จะแบบ คือมันทำให้ต้องเลือกต้องเรียกว่าอะไรล่ะความสัมพันธ์นี้นะคะมันเหมือนแบบ เงียบหายไปนะคะอย่างที่แบบไม่ทันตั้งตัวได้เหมือนกันนะคะบางทีการที่ มีอิทธิพลของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ก็ได้นะคะการปล่อยให้คนอื่นนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องมากเกินไปมันก็เป็นทำให้เกิดการทะเลาะกันได้เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ คนที่เป็นผู้หญิงนะคะผู้หญิง ก็เข้ามามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้พอทะเลาะกันไปมันก็ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะก็มันก็เกิดการความรู้สึกที่ผิดนะความรู้สึกที่ต่างคนต่างก็ มันเป็นความเศร้าเสียใจอ่ะเพราะบางทีแบบพอพูดไปแล้วก็มันเอาคำพูดกลับคืนมาไม่ได้นะคะดูสองคน นะคะต่างคนต่างก็แรงใส่กันนะถือดาบกันนะคะคนละเล่มอีกคนนี้แรงมากๆเลยพร้อมจะฟาดฟันเต็มที่อีกคนนึงก็ ไม่ยอมนะคะไม่ยอมแพ้นะคะ พร้อมที่จะ ฟันหัวได้เลยก็คือเข้ามาเลยอะไรแบบนี้นะคะ ใช้คำพูดกันแรงๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามอ่ะมันก็มีในเรื่องของการที่จะเริ่มต้นกันใหม่ได้แหละนะคะ แต่ว่ามันก็ ความรู้สึกมันก็เสียไปนะคะ แล้วในที่นี้เนี่ยตอนที่แบบ พอทะเลาะกันไปหายกันไปก็มันก็ทำให้เครียดเปล่าๆนะคะ มันเป็นความเครียดแล้วก็ บางทีก็มานั่งวิตกกังวลนะคะ มานั่ง นอนก็ไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เหมือนได้ไม่คุ้มเสียกับ ความใจร้อนตรงนี้นะคะ นอกจากว่าโอเคค่อยๆพูดกันน่าจะดีขึ้น นะคะ แต่ก็ เหมือนกับ ชาวเมษเองนะคะ ก็อาจจะค่อนข้างรู้สึก ก็หัวร้อนอ่ะ เพราะว่ามันก็เป็นความเหน็ดเหนื่อยเนาะ รู้สึกเหนื่อยใจกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มานานแล้ว เหมือนกับแบบ ทนมานานแล้ว หรือว่า แบกภาระกับความสัมพันธ์นี้มามากนะคะ แบบว่าบางทีมันก็ไม่ค่อยลงตัวด้วยในเรื่องของความอดทน หรือว่าในเรื่องของ การแบ่งเวลาด้วยนะคะ มีคนที่อาจจะแบบ ช่วงนี้ก็หันหลังความสัมพันธ์ไปนะคะ มีการหันหลังเพราะว่า คือบางทีไม่อยากจะ ฝ่ายหนึ่งอ่ะจะรู้สึกว่าไม่อยากจะทะเลาะด้วยแล้วก็ หันหลังไปก่อนอะไรแบบนี้ ทีเราลองมาดูนะคะว่าในส่วนตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวเมษ ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวเมษนะคะ The Hermit The World นะคะ Four of Cups Death และ Five Pentacles ชาวเมษนะคะ หลังจากที่มามีเรื่องราวทะเลาะ ถกเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้เราเข้าสู่โหมดของความเงียบ ความนิ่ง และความเศร้าด้วยนะคะ อารมณ์เบื่อหน่าย นะคะ คือเบื่อกับสิ่งรอบตัวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันคงจะจบลงแล้วนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าอ้างว้างนะคะ เหงาอ้างว้างโดดเดี่ยว มีความรู้สึกเหมือนโดนทอดทิ้งอะไรเงี้ย นะ แต่ว่าคุณก็มีอีโก้จัดๆเลยนะ ที่จะไม่ยอม ที่จะไปพูดจาหรือว่า อะไรมากมายนะคะ คุณอยู่ในโหมดของความเงียบนะคะ คิดว่า แอบเศร้าเงียบๆอยู่คนเดียวหลังจากที่เรื่องราวมันได้ปะทุบานปลายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีๆนั่นเองนะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้นะว่าเราจะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปแบบนี้ หรือว่า เราจะเลือกเปลี่ยนเส้นทางนะคะ มาสู่สิ่งที่ดีๆนะคะ การระงับอารมณ์ เขาคนนั้นนะคะของชาวเมษในช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนเขาจะเป็นฝ่ายเดินออกไปจากความสัมพันธ์หรือการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็คงจะไม่ได้เดินห่างหายลาลับไปหรอกค่ะ เพราะว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ คิดอยากที่จะ กลับมาพูดคุยนะคะ ปรับความเข้าใจนะคะ หรือว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นั่นเองนะคะ แต่เขาก็อาจจะ ทำเป็นแบบไม่สนใจนะคะ ทำนิ่งเฉยไป ไปใส่ใจกับเรื่องอื่นต่อไป นะคะ แต่บางทีเขาก็มี เรื่องคำพูดของเขา เขาก็เป็นคนที่ไม่ยอมเหมือนกันนะ คำพูดของเขาก็แรงเหมือนกัน นะคะ แต่คิดว่าเขาก็ คิดที่จะกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจแหละ ทีนี้เราลองไปดูนะคะ แล้วภาพความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ภาพความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ในบางโมเมนต์นะคะ มัน มีในเรื่องของการที่รอคอยนะคะ อย่างนิ่งเงียบ นะคะ มันมีช่วงเงียบ อยู่ในช่วงเนี้ยนะคะ ในขณะที่มีอยู่คนหนึ่งเนี่ยอาจจะแบบ อยากจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเหมือนกันนะคะ อยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือแบบอยากจะ ปล่อยวางกับความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มีความรู้สึกว่ามันอาจจะเครียดมากเกินไปก็เลยทำตัวแบบว่าเหมือนกับตอนนี้เป็นอิสระสักพักหนึ่งนะคะ ไปตามสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือสิ่งที่ตัวเองชอบใจ นะคะ แต่ว่าเราเห็นว่าก็น่าจะมีการกลับมาที่จะพูดคุยนะคะ หรือว่ามีการติดต่อสื่อสารนะคะ เพื่อปรับความเข้าใจได้เหมือนกันนะคะ นี่ก็คือ ภาพที่ นะคะ โมเมนต์ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วง ปักหลังนั่นเอง ทีนี้นะคะไพ่แนะนำจาก Romance Angel 3 ใบให้กับชาวเมษในช่วงนี้บ้างนะคะ ไพ่แนะนำว่าอะไรเอ่ย Wedding this situation in your marriage free yourself นะคะ แล้วก็ trust เรื่องราวความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันบางทีมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อใจไว้ใจด้วยหรือเปล่านะคะ บางทีความหวาดระแวงหึงหวงหรือว่าแบบ ทะเลาะกันด้วยบุคคลอื่นอะไรเงี้ยนะคะ บางทีก็ต้องการความเชื่อใจด้วยนะคะ This situation is calling for you to have faith นั่นเอง เขาบอกว่าสถานการณ์แบบนี้นะคะ ต้องการความเชื่อมั่นศรัทธาแล้วก็เชื่อใจกันนะ ถ้าคุณยังทุกข์เครียดเศร้าอยู่ตอนนี้นะคะ free yourself ปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ It's time to take back control of your life นะคะ คืออะไรที่มันแบบรู้สึกอึดอัด รู้สึกว่ามันอยู่ในกรงขังหรืออะไรก็ตามนะคะ อยู่ใน บ่วงอะไรสักอย่างคุณลองปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ อย่าไปจมเศร้าทุกข์หรืออะไรมากมายนะคะ ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ นะคะแล้วก็คิดสิ่งที่ดีๆ เพราะว่าไม่แน่สถานการณ์ในครั้งนี้นะคะแต่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรที่เป็นสถานการณ์ของการแต่งงานนะคะ มันอาจจะเป็นการนำไปสู่การพัฒนาด้านความสัมพันธ์ก็ได้นะ คือมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่ากลับมาพูดคุยปรับจูนกันดีๆนะคะ มันก็อาจจะสามารถที่จะนำมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้เหมือนกันนะคะ โอเค ทีนี้เราลองไปดูนะ แล้วส่วนของบทสรุปปิดท้ายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ให้กับชาวเมษกันนะคะ มีบทสรุปปิดท้ายอะไรบ้างนะคะ Love and Romance เขาบอก let go คงจะต้องปล่อยเหตุการณ์ไปก่อนนะคะ ปล่อยตัวเองออกมาจากปัญหาทั้งหมดทั้งปวงก่อน เพราะว่าไม่งั้นจะไม่ไหวนะคะ มันอาจจะแบบหนึ่งรุนแรงสองก็คือมีความเครียดความเศร้าวิตกกังวลเยอะเกินนะคะ คือต้องปล่อยตัวเองออกมาจากความทุกข์ความเศร้าให้ได้ก่อนนะหรือว่าปล่อยเขาคนนั้นไปก่อนในช่วงนี้นะคะการที่เขาหายไปหรืออะไรก็ตามอะนะคะลองปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปเครียดอะไรกับมันมากนะคะ ก็จะน่าจะดีขึ้นนะ โอเค นี่ก็คือเรื่องราวนะคะของชาวเมษในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภานะคะ ก็อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ การคอมเมนต์ด้วยนะคะ นี่ก็คือช่องทางในการติดต่อนะคะ แล้วก็นิลยา Charming Secret Attraction นะคะ น้ำหอมเพิ่มเสียงดึงดูดนะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ดีๆกับตัวเองนะหอมมากๆเลยเป็นกลิ่นผสมนะคะ ระหว่าง Chanel แล้วก็ Dior นะคะ แล้วก็ทำให้เราเสริมเรื่องความรักด้วยนะคะ เอาละแล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ครั้งนี้ขอให้ทุกคนโชคดีกับทุกเรื่องราว สวัสดีค่ะ